มาทางนี้ อ้าว ยังไงอ่ะ Bye bye อาฟี่ <laughs> Hi bye bye อาฟี่
บ๊ายบาย ฮัฟฟี่กลับบ้านแล้วเหรอฮัฟฟี่
อาฟี่หากลับบ้านแล้ว
แล้วมอไซค์ฮัฟฟี่อยู่ค่ะ
อ๋อห้าม
เดินทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นเขาเดินมาก็ต้องเดินมา ห้ามฝนตกห้ามเดินไงครับบอก After rain มันคืออะไรครับเนี่ย แต่เราก็เดินไง <laughs>
ใส่สติ๊กเกอร์อะไรมาแปะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อไอ้สติกเกอร์อีช่องนั้นไงที่มาติดสติกเกอร์อ่ะ
ปีที่แล้วว่า100 เยียปีนี้101
คืออะไรครับเนี่ย ก็มีทางเดินตรงนี้ด้วยเหรอ
ก็นี่ไงก็ต้องเดินตรงนี้
มีคนเดินไง What your step มอง มอง your step มอง
อ๋อมันต้องที่กินข้าวเราไม่ได้กินนี่
เข้าไปดูไหม เข้าไปดูก่อนไหม ครับ
จะกินเหรอ
ไม่ได้กิน
ที่รอตรงนี้
นี่คืออะไรเนี่ย นั่ง ลง ฮะ
อันนี้ลงไปกินข้างล่างข้าวข้างล่าง
ก็มันเป็นที่กินเหมือนกันมั้ง เราก็เป็นร้านเหมือนเนี่ยเหมือนข้างบนเนี่ยแหละมาดู Sorry โอ้
Any drink for you? Juice or dessert?
โอ้อ่ะ
Any chendol, ice kacang or coffee?
อืม เดี๋ยวไปดูฮะโทษโทษ เฮ้ยเข้านี่10 ริงกิตเอง โอ้ ไปไหนแล้ว อยู่มุมทำไม โอ้มันคืออะไรครับนี่ อ๋อ อ๋อ
อร่อย อร่อยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
Ais kacang, okey.
อืม เนี่ยโอ้นี่คืออะไรนี่ฮะโอ้ โอ้ มีน้ำแข็งเต็มเลยวะอุ้ย sorry ร้านเนี้ยนะ15 ริงกิตเอง ใช่ไหมใช่ ยังจับชื่อจับ
ผ้ายืดๆอย่างเงี้ยไม่สวย ไม่สวย
ไม่
ถ้าเป็นต้องใส่เป็นแบบนี้ใส่ได้บ่อยๆ ถ้าอย่างนั้นไม่เอา
นี่เหรอ ใส่ L อ่ะ เจ๊เอ๋ Hi How much
20, 20.
ฮะ
20 ringgit. 20 ringgit, 20 ringgit.
20 ringgit
20, yeah.
20 ringgit
20 ringgit.
20
ฮะ
20 ringgit.
อ่า
อันนี้ 10 ringgit
Huh? This one no same. This that
10 ringgit 10 ringgit one
10, 10 and 10.
one 20
ฮะอันไหน20
20น่าจะ20เนี่ยสิ จะไหม
One.
นี่ไงเขามีเขียนไว้ อ๋อ 25 25
อ๋อ
Size, big size. Big size, large, large.
20
Okay.
two
20, 20.
2 O อ่ะ
พูดไม่เป็นก็อย่าพูด
<laughs> อันนี้แขนยาว
นี่ XL แขนยาวเหรอ
เออนี่แขน
อันนี้ใส่ได้ไหม
L อ่ะ
มี short hand XL
XL, XL no.
L ก็พอ L พี่ยักษ์ดูซิว่า L มันใส่ได้ไหม
ก็นี่ไงกำลังดูสิลดนะคุยราคากันรู้เรื่องด้วยลดได้ด้วย เออไม่ติดแบบนี้บอกไหมถ่ายไว้กระเป๋า
กี่ริงกิตแล้ว
ไม่รู้
วางอย่างนี้ น่าสนใจ
Ice kacang
เชื่อ
Nyam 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 nyam.
เดินตรงไปออกทางนู้นเลย
ก็ใช่ไง
Minum deh, nah es kacang cendol air bancu ada deh.
ข้างล่าง3นี้น้ำ5นี้
Satu mesti cawan penuh.
อ้าวเราไปทางไหนเนี่ยครับเนี่ย ไปทางนี้แล้วกัน มี2ทางให้เลือก
ก็เดินไปเรื่อยๆมีควายฟรีด้วยนะ
เฮ้ยมีกางเต็นท์ด้วย
เหม็นขี้
โอ้ หึ
เหม็นขี้
เหม็นขี้อะไร
เหม็นขี้นก Last Saturday on the month เขาบอกว่าอ๋อนี่ไงเขามีแบบว่าเสาร์สุดท้ายของเดือนน่ะ เนี่ยพากันปลูกปัด
สาม Sunday
หมายถึงว่า
อาทิตย์สุดท้ายอ่ะอาทิตย์ที่
อาทิตย์สุดท้ายแล้วก็อาทิตย์ที่3
เนี่ย Sky Terrace
Sky Terrace
ยังไม่ไปดูเลย
เดินสิเดินเดิน เดิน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  go go go
โอ้เป็นทางสกายวอล์กไม่
จริงนะถ้าอย่างนี้เดินลงเขาเราก็เดินได้นะ
เอ้า
เป็นทางแบบเนี้ย
จะหมดแล้วนี่หว่าต้องไปเปลี่ยนแบตก่อนที่จะลง
นี่เดินลงเขาพอดี อ้าว
อ้าว
แทรกคิวเยอะ
คืออะไรครับเนี่ย
นี่ไงรถไฟอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ใช่นี่ทางเข้านี่เหรอ
เราก็เข้าพอดี เราก็รอเข้า เขาหมดแล้วนี่
อืม
ทางเข้าฝั่งนู้นมีทางออก
เห็นไหม อ้าว เหมือนที่เคยมาเลย
น้อยอยู่ไหนอะเฮีย
ฮะ อะไรครับ
ตัวอยู่กับหมูน้อย ไปกลับแล้วนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตแป๊บนึงไป แบตหมด
นี่ไงตรงนี้ไงมีที่นั่ง
ไม่ไปดูสกายเหรอ สกายเทอเรสอะ
ไม่เอา